Day, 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 day. Din, did it, did it, did it, day, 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 day.
เสียงการประสานเสียงดังก้องกังวานของเด็กๆในชุมชนบ้านตลิ่งชัน บนเกาะสมุยว่า เราจะร่วมกันทำความดีเพื่อถวายแก่ในหลวง โดยการเรียนรู้ค้นคว้าในสิ่งที่เราอยากจะรู้อย่างสนุกสนานและมีความสุข คือสิ่งที่เป็นเป้าหมายหลักของน้องๆและครู โรงเรียนวัดคีรีวงการาม ร่วมกำหนดแนวทางการศึกษาเรียนรู้ให้เหมาะสมกับสังคมปัจจุบัน โดยมีมูลนิธิรักไทยและโรงแรมอมารีเกาะสมุย เป็นผู้สนับสนุนผ่านโครงการ 84 พรรษา 84 โรงเรียนทำดีถวายในหลวง
Day, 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 day. Din, did it, did it, did it, day, day.
ธรรมชาติของความเป็นเด็กๆได้อย่างค่อยๆปรากฏขึ้น เมื่อคุณครูเอื้อกระบวนการเรียนรู้ชวนน้องๆรู้จักตนเอง และให้คุณค่าต่อตนเอง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้น้องๆได้ทบทวนมองเข้าสู่ภายใน เพื่อรับรู้และเข้าใจความเป็นตัวของตนเอง จนเกิดความมั่นใจที่จะทำความดีแก่ตนเองและผู้อื่น น้องโอ๊ต นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เด็กผู้ชายที่ถูกเพื่อนๆตัดสินว่าเป็นเด็กเกเร ชอบเล่นรุนแรง ชอบแกล้งเพื่อนๆ แต่เมื่อได้มีโอกาสทบทวนตนเองแล้ว น้องโอ๊ตกลับได้พบความเป็นจริงว่า ตนเองเป็นคนแข็งแรง ชอบเข้าหาสร้างมิตร รักในการเรียนรู้สิ่งใหม่ และเพื่อนๆก็ชื่นชม และยอมรับความเป็นตัวเองจริงๆมากกว่า การเป็นในสิ่งที่เพื่อนได้กำหนด ทำให้น้องโอ๊ตและคนอื่นเกิดความอิสระกลับสู่ความเป็นเด็กสมวัยอีกครั้ง ทั้งยังร่วมกันศึกษาทำความรู้จักชุมชน เรียนรู้ความเป็นมาประเพณีวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และทรัพยากรสิ่งแวดล้อม ด้วยการลงไปสืบค้นด้วยตนเอง จากผู้เป็นเจ้าของชุมชน เพื่อเป็นองค์กรความรู้สำคัญที่จะสร้างความมั่นคงในชีวิตภายหน้า ซึ่งแต่ละกลุ่มได้นำสิ่งที่ได้ค้นคว้ามานำเสนอแลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างสร้างสรรค์ จนทำให้น้องๆแต่ละคนเกิดความคิดต่อยอด คิดริเริ่มค้นพบความฝันของตนเองอย่างอิสระ กลายมาเป็นหัวข้อการเรียนรู้ในรูปแบบโครงงาน ที่จะเป็นรูปแบบการเรียนรู้ที่จะทำให้น้องให้ฝึกฝนทักษะกระบวนการแสวงหาความรู้ และเพิ่มพูนทักษะด้านการคิดเป็นฐานการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบัน
Day, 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 day. Din, did it, did it, did it, day, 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 day. ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่อีกครั้ง โอ้ อ้าวอ้าวดู
น้องชิม ผู้เป็นเจ้าของความฝันการเป็นแอร์โฮสเตสได้ร่วมกับเพื่อนๆอีก 5 คน วางแผนกำหนดเค้าโครงโครงงานเรื่องเครื่องบินหัวใจแหวว
เออ บายบายด้วย บายบาย
ผ่านจินตนาการอย่างไร้ขอบเขต ร่วมถึงอีก 3 กลุ่มโครงงานคือ โครงงานคุณครูใจดี โครงงานรักชาติและโครงงานสลัดลินพัง
ขั้นตอนขั้นตอน
อาหารเพื่อสุขภาพ ที่ได้กำหนดแนวทางการเรียนรู้จนผู้ใหญ่หลายคนต่างทึ่งกับพลังที่เด็กๆได้ปล่อยออกมา
พี่ไก่จากโรงแรมอมรีพามลีฟอะค่ะ ที่ก็มีความรู้สึก ดีใจมากเลยนะคะ ที่ทางรักไทย มีกิจกรรมดีๆเช่นนี้ แล้วก็เราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมงานกับรักไทย กิจกรรมในภายใน 3 วันนี้นะคะ ก็มีความรู้สึกเห็น แล้วก็รู้สึก มีความรู้สึกว่า เด็กเด็กๆยังมีการต้องการพัฒนาอีกมาก และ ภายใน3วันนี้เขาก็ได้แสดงพลังของเขาออกมาได้อย่างเต็มที่ ที่ทำให้พี่มีความรู้สึกว่า ดีใจมากที่ทางอมรีเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ แล้วก็ร่วมมือกับทางรักไทย
มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
สิ่งที่จะเพิ่มเติมก็คือ ก็จะขอเป็นกำลังใจ แล้วก็มีอะไรที่ทางรักไทยหรือทางน้องๆที่โรงเรียนวัดคีรีวงการาม มีอะไรอยากให้พี่หรือทางโรงแรม ช่วยเหลือ ก็ยินดี แล้วก็คอยสนับสนุนอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ถึงแม้วันนี้ความฝันของน้องจะเป็นความฝันเล็กๆ แต่เราเชื่อว่าก้าวเล็กของน้องๆที่ได้ริเริ่มค้นความหมายของตนจะเป็นก้าวย่างที่ยิ่งใหญ่ต่อการพัฒนาตนสู่ความสำเร็จในอนาคต
Ding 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 ดินดิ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 นดิดิดินดิดิดิ
ระบายสี
ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่ครั้ง
ระบายสี ของผม
โอ้ อ้าวอ้าวอ้าวดู but